เรา รักษาอธิปไตยของเรานะครับในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ ยุทธวิธีหรือว่าการดำเนินการทางการทหาร ไม่สามารถที่จะมา เปิดเผยได้นะครับ
ท่านนายกปัญหามันค่อนข้างยืดเยื้อถ้าถามตรงๆเลยรอบนี้มันจะต้องพังกันไปเลยไหมท่านนายก
ก็
เราจะต้องเอาให้ถึงที่สุดไหมครับ
ทางกองทัพเขา ก็มี แนวทางในการดำเนินการแล้วนะครับ เราทำเพื่อรักษาอธิปไตย รักษาเกียรติภูมิแล้วก็รักษาความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชน
ประชาชนคาดหวังให้เหตุการณ์ครั้งนี้มันจบลงนะครับ จะเป็นไปอย่างนั้นไหมครับ ให้มันไม่ให้เขาไม่สามารถมารุกรานหรือโจมตีเราได้อีกเหรอครับ
ด้วย แสนยานุภาพของกองทัพไทย นะครับ เราก็มีความมั่นใจว่า ไม่ควรที่จะมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆได้
ท่านนายกครับเรายังเปิดช่องให้เจรจาอยู่หรือเปล่าครับผม
คงไม่ใช่เจรจาแล้วครับ ถ้า เขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้ นะครับแล้วเราก็ได้ ทำการตอบโต้ ให้เขาเห็นเที่ยวนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อ ส่งสัญญาณใดๆมันเป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาไม่ควรจะเข้ามา คุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้น การเจรจาก็คงไม่มีแล้ว จากนี้ไป ประเทศกัมพูชาก็ต้องทำตามถ้าจะ หยุดสู้รบกัน ก็ต้องทำตาม สิ่งที่ประเทศไทยกำหนด
ในเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง7จังหวัดอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยดีใช่ไหมคะท่านนายก
ผมกำชับแล้วก็ได้เรียกประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้อง อพยพไปยังศูนย์พักพิงนะครับด้วยมาตรฐาน ที่สูงสุดเท่าที่เขาจะทำได้ ได้ให้ ผู้ว่าได้ใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง7จังหวัดได้ใช้ งบประมาณ ที่ประกาศเป็นพื้นที่ เสี่ยงภัยนะครับ ได้ให้ดำเนินการอย่างเต็มที่
ท่านนายกครับหากว่าทางกัมพูชามีการใช้อาวุธนอกพื้นที่ยิงเข้ามาในประเทศไทยครับมีความจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องของการตอบโต้นอกดินแดนไทยไหมครับ
อ้าวก็ วันนี้ยังไม่ชัดอีกนะ
ท่านนายกครับตอนนี้เหมือนทางสื่อต่างประเทศเขาเหมือนรายงานไม่แน่ใจด้วยความคลาดเคลื่อนหรือความเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเป็นฝ่าย
เขาต้องเชื่อข้อมูลของประเทศไทยครับเพราะประเทศไทย
ผ่านตีก่อนเราจะต้องชี้แจงไงครับ
ได้พิสูจน์ให้เห็นใน ทุกเวทีว่าเรารักสงบอยู่ตลอดเวลา เราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามถูกกระทำ นะครับถูกรุกราน แล้วก็ถูกยั่วยุ นะครับ ในทุกๆกรณี ได้มีการ แสดงหลักฐานให้เห็นได้มีการยื่นหนังสือไปยัง องค์กร นานาชาตินะครับเรามีความมั่นใจว่าเราได้ พิสูจน์และยืนยัน แล้วว่าเราไม่ใช่เป็นฝ่ายรุกรานใครแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครรุกราน แน่นอนนะครับ
ท่านนายกคะการปกป้องอธิปไตยรอบนี้เนี่ย เราทางฝ่ายความมั่นคงสามารถเปิดเผยได้ไหมคะจะใช้เวลากี่วันให้มันเบ็ดเสร็จจบ เขามองว่ายิ่งสั้นยิ่งดีแต่ต้องจบอะค่ะ
เปิดเผยไม่ได้ครับเรื่องของ ยุทธศาสตร์ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีความขัดแย้งและมีการสู้รบกัน ก็ต้องขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวด้วยว่า คำถามเหล่านี้ไม่ควรจะถามเพราะถามปุ๊บมันก็เท่ากับไป สาวไส้ให้กากิน ไม่เป็นผลดีกับประเทศ ของเราเราจะรบ อย่างไรเราจะ ปกป้องอธิปไตยของเราอย่างไรหรือเราต้องการให้ มีความพร้อมแค่ไหนเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็ต้องให้ ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้เป็นความลับให้มากที่สุด
ท่านนายกครับอย่างฝ่ายการเมืองในประเทศเนี่ยควรยุติไปก่อนนะที่จะยื่นนู่นยื่นนี่อะไรครับในสถานการณ์นี้
ผม ต้องไปถาม คนที่ต้องการจะทำเช่นนั้นมากกว่าผมก็ทำหน้าที่ ของผมในขณะนี้ผมเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศ นะครับเป็นผู้ที่จะต้องรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยของ ประเทศไทย ผมก็จะต้องใช้หน้าที่และอำนาจ ที่ผมมีอยู่ ที่จะปกป้องประเทศไทยของเรา ให้มีความปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ให้ ไม่ให้มีใครมา ดูหมิ่นเหยียดหยามหรือมา ก้าวก่ายในเกียรติภูมิ ในอธิปไตยของเรา
ตัว Joint Declaration นี่คือถือว่าฉีก
ไม่มีแล้วครับจำไม่ได้แล้ว
เหตุครั้งนี้จะมีผลต่อการตัดสินใจให้ยุบสภาเร็วหรือช้า
ไม่เกี่ยวครับ ผม ได้ ออกคำสั่ง ให้ข้อสั่งการในฐานะรัฐบาล ซึ่งเป็นคำสั่ง เป็นข้อสั่งการผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย นะครับไม่ใช่เป็นคำสั่งของบุคคลแต่เป็น ข้อสั่งการของรัฐบาลที่ทำให้ผู้ปฏิบัติก็คือฝ่ายกองทัพได้ ฝ่ายกองทัพฝ่ายปกครองนะครับได้ดำเนินการ ด้วยความ มั่นใจ นะครับด้วยความ สบายใจว่ารัฐบาลให้การสนับสนุน ทุกรูปแบบในการที่จะ รักษาอธิปไตยของประเทศ เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเราได้คุยกับคุณทรัมป์แล้วก็คุณอันวาหรือยังครับท่านนายก
ไม่คุยครับ
ต้องมีการ
ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
อธิบายไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
อย่างเมื่อเช้าท่าน
โอเคนะ
อันวาก็มีการโพสต์นะครับตอนนี้มีจะ
ไม่ได้โพสต์ให้ผมนะ จะ ท่านนายกพูดเนี่ย ถ้าจะบอกให้ ประเทศไทยทำอะไร ผมก็วิงวอนว่า คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำ เช่นนั้นเสียก่อน ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรา ยังต้องอดทนต่อไปยังต้อง หยุดยังต้อง ดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้มันเลยเวลานั้นไปแล้วนะครับ
ท่านนายกครับ
ถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด
ท่านนายกครับรอบนี้จะไม่มีคำสั่งหยุดยิงแล้วใช่ไหมครับท่านนายก
คุณเชื่อ กองทัพไทยหรือเชื่อศัตรูเราอะ ใช่ไหม คุณถามได้ยังไงว่าเขาก็บอก คุณเป็นคนไทย กองทัพไทยเป็นกองทัพที่เชื่อถือได้ รัฐบาลไทยเชื่อกองทัพไทยครับนะครับ